แต่ห้ามอมนะครับดีเจไข่หอมฮะ
เจ๊ไก่หอมครับเดี๋ยวเจอดีเจผู้หญิงผมไหมฮะดีเจกระแตฮะ เดี๋ยวลองดูฮะสโลแกนถึงใจแน่นอนฮะ รูดได้ดำได้ฮะ <laughs> รูดได้คำได้ฮะ อย่าไปอย่าไป คุณเจดูฮะ คนอะไรไม่รู้เอวโคตรดีเลย นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับคุณพี่ฮะ ทีหลังมีสักร้อยครึ่งร้อยเน็ตมาด้วยนะ ผู้หญิงผู้ชาย ตอนนี้ดีเจเม่กูสบายเลยเล่นเป็นปุ๊บมาซะนั้นนะ เอาทีมงาน บี ซี เค อยู่ไหนครับทีมงาน บี ซี เค ครับ พี่เอกพี่เอกอยู่ไหนฮะ ขอบคุณมากเลยฮะสำหรับน้ำหล่อลื่นนะครับ โดนไปแก้วหนึ่งคล่องคอเลย เดี๋ยววันนี้ทักทายน้องน้องชายท่านนะ สวัสดีเสียกบคาออเดอร์ด้วยครับ เราต้องขอสวัสดีเสียเวียดด้วยฮะเจริญซาวปราจีนบุรีนะครับ เพิ่งมาเพิ่งมา
ช่วงนี้ชนะ ชนะกันต่อไปกับทีเชมิไข่หอมนะฮะ ขอบคุณนะ มาร่วมแชมป์นิดนึงนะวันนี้
สวัสดีด้วยกับทีมงานตอนนี้กับทีมงานอยุธยาคาเดอร์ขับด้วยครับ กับชมรมคนรักเครื่องเสียงอยุธยาครับ สถายังเสียต้นลูกหล่อด้วย รวมทั้งตอนนี้กับร้านเบสซาวครับอำเภอภาชีครับ ยินดีต้อนรับด้วยครับ
ยังไงยังไง
ก็อยู่กับสไตล์ความมันนะครับของจังหวัดแบบดีเจไข่หอมนะครับชาวอยุธยาครับ เอาเต็มที่เลยครับสายเต็มที่ครับสาวสวยคนที่ครับ ชาวอยุธยาว่าไงครับวันนี้ส่งเสียงกันหน่อยแล้ว
ยกไว้ยกไว้ โซนข้างหลังว่าไงครับ
อย่างว่าครับความสุขร้นตัวแต่ยังหาผัวไม่ได้มีหรือเปล่าไม่รู้ฮะวันนี้ฮะ
ยินดีต้อนรับแฟนคาออเดอร์ด้วยครับ ตำบลห้าของจิกนะฮะ อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ และวันนี้คนไหนที่ให้สปอนเซอร์ในงานนะฮะ เราได้ขึ้นป้ายสปอนเซอร์ฮะลองชมดูฮะตามเสานะครับ เฮียตีฮะอันนี้อันสตองอยู่ข้างดีเจเลย มาถ่ายภาพได้เลยฮะเฮีย ยังไงยังไง เราเราไป แล้วคนไหนที่สนใจอยากจะมาร่วมสนุกกับดีเจบีบีนะฮะกับวันที่สิบนะฮะ ที่ตลาดเอื้ออาทรใช่ไหมฮะดีเจบีบีครับ นั่งนิ่งแกโดนดูดคอบ่อย ดีเจบีบีฮะสงสัยจะโดนแก้แค้นว่ะ เล่นไปดูดนมน้องเขาพวกก็ดูดคอเลย รวมไปถึงเรื่องราวแผ่นซีดีนะฮะหน้าบูธดีเจเลยฮะหน้าเวทีนะครับจังหวะมันมันไม่มีเสียงดีเจนะครับมีแต่เสียงเพลงอย่างเดียวนะครับ เอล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  เจอกันทีไรมันกันทุกทีเลย
ไปฮะดีเจกอฟไข่หอม ลุยกันเลยฮะขอบคุณมากมาย งานหน้าเจอกันนะพรุ่งนี้ฮะ ขอบคุณนะทีมงานดีเจธงชัยด้วยฮะ
โอเคฮะ
ชาวอยุธยาด้วยนะครับ
ขอบคุณดีเจบีบีด้วยฮะเพราะเห็นตัวจริงหน้าตาหล่อ ดีเจชื่อดังแต่สตางค์ไม่ค่อยมีฮะ ดีเจต้องใช้คนหนึ่งดีเจต้องใช้ฮะ ดีเจบีจีมีตังค์ตลอดฮะอย่าลืมด้วยฮะสามสิบบาทที่